สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Honda Civic 1.8S นะคะ เป็นเกียร์ออโต้รถปี 2008 นะคะ ราคาขายเพียงแค่ 275,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ถือว่าเป็นรถเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีที่สุดคุ้มอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้เป็นโฉมสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าเป็นโฉมสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะคันนี้มาพร้อมแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะยางเป็นยางบริดจสโตนนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ ได้เปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมแม็กมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สภาพคัดมาให้อย่างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ไม่มีประวัติการชน ไม่เคยมีการติดแก๊สนะคะ รถสวยๆ สภาพเบาะหนังนะคะ ภายในนะคะ ภายในเบาะหนังนะคะนี่คือเป็นเบาะเดิมเจ้าของเดิมเลยนะคะ สภาพเบาะไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คอนโทรลหน้า สภาพความคงเดิมไว้ให้นะคะ รถสวยคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะคันนี้อยู่ที่ 275,000 บาทนะคะ ใครที่อยากผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทนะคะ แนะนำเลยสำหรับ Honda Civic นะคะ FD คันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ เป็นเบาะเดิมเจ้าของเดิมนะคะ สภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รับประกันไม่เคยมีการติดแก๊สนะคะ รถสวย ไฟนะคะเป็นไฟกลมนะคะโฉมปี 2008 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของด้านหลังกันคันนี้กันนะคะคันนี้เป็นโฉม 2008 ไฟท้ายจะเป็นไฟกลมนะคะ 1.8 นะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใครที่สนใจ Honda Civic FD นะคะ มีมาให้เลือกแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ยางอะไหล่คงเดิมนะคะ คงความสภาพไว้นะคะ ใครที่สนใจ รถคัดสภาพนะคะ ได้สภาพเดิมๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา เรามีรถคัดให้ลูกค้ามากกว่า 300 ถึง 400 คันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของ รองรับนะคะคันนี้เบนซินแก๊สโซฮอล์ E10 E20 91 ขึ้นไปนะคะ คันนี้นะคะ รองรับในส่วนตรงนี้นะคะ รถปี 2008 นะคะ สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะว่าสภาพห้องเครื่องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ง่ายๆนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เลือกรถมือสองนะคะ ดูหนึ่งนะคะ เราดูจากหนึ่งนะคะ รถมีประวัติเคยติดแก๊สมาหรือเปล่านะคะ หรือว่านะคะในส่วนของเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้าง เครื่องเดิมไม่เดิมนะคะ ดูจากสำเนารถนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้าดูง่ายๆเลยนะคะ ดูง่ายๆนะคะอ่ะดูเราดูได้เลยนะคะอ่ะเห็นไหมคะตัว QC สี จากโรงงานตรงนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ ให้ดูง่ายๆนะคะ ของเราจะคัดรถคัดเกรดมาให้คือหนึ่งเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมรับประกันไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีเปลี่ยนสีนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายมีเล่มทุกคัน รถทุกคันนะคะ ซื้อเงินสดนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะ ดูนะคะ ในส่วนห้องเครื่องเสร็จแล้วก็มาดูฝากระโปรงหน้านะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มกเดิมยังอยู่นะคะ ดูง่ายๆนะคะ สังเกตง่าย ๆเลยนะคะ การเลือกรถมือสองอยากจะเลือกรถราคาแบบไม่แพง ราคาไม่แรงนะคะ แต่อยากได้รถสภาพดีๆ สักหนึ่งคันนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ อยากชมรถสวยๆนะคะ ติดต่อสอบถามปุ้ยเพชรยนต์ได้ค่ะ 0641462466 ค่ะ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 300-400 คันเลยนะคะ เงื่อนไขการออกรถง่ายๆ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ช่วยทุกอาชีพ ช่วยดันให้ลูกค้าได้รับรถกันทุกคันนะคะ ในส่วนของ ค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตสามารถสอบถามเงื่อนไขกันก่อนได้นะคะ ในส่วนของเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ อยู่ในส่วนของเครดิตลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ อยากได้รถมือสองสักหนึ่งคัน อยากผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 4-5,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ปี 08 นะคะ จะผ่อนได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ปีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ